เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Alone in the Dark นะครับ อันนี้จะเป็นตัว demo นะครับผม ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Horror นะครับ โอเคนะฮะ ผมรู้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่านะครับว่าข้างในตัวเกมจะเป็นยังไงนะฮะ จะหลอนหรือจะยังไงนะครับ ไปดูกัน แล้วก็ขอบคุณภาษาไทยจากไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะครับ อ้าว อันนี้ได้เล่นแล้ว โอเคครับ ภาพที่ผมปรับเป็นโลเลยครับ อาจจะไม่ค่อยชัด แล้วก็ไม่ค่อยชัดเลย ไม่ชัดเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าถ้าปรับสูงกว่านี้นะฮะ คอมไปไม่ไหวแล้ว อุ้ย ขอโทษ ชนสล้มไปแล้ว อ่า อันนี้อะไรอ่ะ กดได้ไหม หน้ากากที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหม
I can't wait to paint this. Gonna give it a big mustache.
ต้องรีบกลับมาวาดมัน เราต้องไปดูเสียงเมื่อกี้
Not my best work if I'm being honest.
อ๋อ เป็นภาพวาด ตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยหลอนๆทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันครับ ใครก็ทำเสียงกึกกักกึกกักข้างนอก โอ้ย อืม อีกา อย่ามาเล่น อย่าแบบนี้
Look at this mess.
อ่า ของนี่รกจังเลย ใครเขาตูมตามตูมตามอยู่ข้างนอก คนก็ยิ่งตกใจง่ายๆอยู่ เฮ้ย ประตูไหนครับ ประตูนี้ ลอง ต้องมีกุญแจ เราไปไม่ได้ครับ ออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน เฮ้ย มาที่ เดี๋ยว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  ประตูนี่น่าจะใช้ระบบออโต้นะฮะ แบบว่ามีเซ็นเซอร์เปิดเปิดปิดอัตโนมัติคิดบวกไว้ก่อน เอาไหมอะเราไปไงอะไปทางไหนดิ นี่หรือเปล่า นี่ห้องเราห้องใครอะ
Oh, goodness, you scared me.
What are you up to, Jeremy?
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You, you're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mister Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it. Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without... Jeremy? Where'd he go? I'll just post it myself then.
อ้าว
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
เจมี่ไปไหน จะเอาจดหมายไปให้ซะหน่อย อย่าทิ้งกันไว้คนเดียวแบบนี้ นี่กุญแจครับ น่าจะเป็นห้องที่เราเปิดไม่ได้เมื่อกี้ นี่เครื่องพิมพ์เหรอ
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
โอเคครับ เราต้องไปหาเจมี่แล้ว ใครทำนั่งหรืออะไรมันออดแอดออดแอดอยู่ข้างๆหูเมื่อกี้ นี่เสียงมันมาจากอันเนี้ย
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
โอเค ไม่น่าจะมีอะไร ลองเปิดตู้ดูไหมเปิดตู้ไม่ได้ อ่า ลิ้นชัก นี้ เปิดไม่ได้ครับ โอเค เราน่าจะต้องไปข้างนอก ไปแล้วนะ ฮัลโหล ไปไหนแล้ว ข้างนอกหรือเปล่า เออ
Huh?
ห้องน้ำเหรอ ใครเปิดน้ำไม่ปิด เดี๋ยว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 ปิดทำไมฮัลโหลบ้านนี้ระบบออโต้ค่อน ข้างเยอะเนี่ย
I already washed my hands today.
อย่าออดแอดออดแอดได้ไหม เฮ้ย เริ่มหลอนละ
Cassandra should be more careful with her medicine.
นี่จะเป็นยาของ ยาของใครอะ โอเค อ่าตัวหนังสือไวมากเนี่ยอ่านไม่ทัน <laughs> ฮึบ ไม่เป็นไร เราเล่นไปก่อน มาดูบรรยากาศไปก่อนละกัน ประตู เมื่อกี้ห้องไหนที่จะเปิดไม่ได้นะห้องนี้หรือเปล่านี่ห้องเรา อ่า โอเคน่าจะห้องนี้แหละครับ ได้กุญแจมาละ จะเข้าไปแล้วนะ โอ้โห อะไรอะ นาฬิกาอะไรดัง แล้วทำไมต้องมีเสียงดัง
They're so creepy.
น่าขนลุกน่าขนลุกใช่น่าขนลุกมาก ลงข้างล่างเหรอ ไม่ลงเถอะ อุ้ย
Oh no, Jeremy, what have you done?
โอ้ ไม่นะ คุณทำอะไรเนี่ยเจเรมี่ อะไรวะ นี่คือบ้านใครเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ที่ไหน ลงข้างล่างใช่ไหม ไปเลยไปเลยไปเลยไว เจเรมี่ทำอะไรเนี่ย คุณผู้ชายเมื่อกี้ชื่อเจเรมี่นะฮะไม่ใช่เจมี่ เจเรมี่โอ้ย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 
Stay!
อะไรอ่ะไอ้เค ลงเหรอลงใช่ไหม ลงลงไม่ได้ครับ เราก็จะดื้อลงด้วยนะ ลองไปข้างบนนี่อะไรอ่ะ อ๋อปีน ปีนไปไหนพี่หมีขอเหยียบ หัวหน่อยนะ ขอเหยียบหัวหน่อยเหยียบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อ่าได้สะพานแล้วครับ กระโดดเลยเด้อ ฮึบ โอ้โห ไปฮะ ทางไหนอะ ตรงไปตรงนี้เหรอเฮ้ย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  อยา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 จะล่วงจะล่วง เกรฟค่อยๆเดินนะเกรฟ เกรฟ ฮึบโอ้ย จะถึงไหมนะจดหมายน่ะ อะไร กี่ตัว กี่ตัวปิดเลย ปิด อะไรวะไม่รู้จระเข้ เดี๋ยวก่อนห้องใครอ่ะ เฮ้ย ไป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 ด่วนเลย ดูเลยอะไรลอยที่พื้นเหมือนมีอะไรลากเข้ามา
Mister Waits?
อ่าคุณเวสสวัสดีค่ะ
Hello?
อ้าวไม่มีเสียงตอบรับ มุดมาเลยครับ หลังหลังหลังเข้าฮึบ
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Let's not waste any time, Detective.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.